สวัสดีจ้า ซ่องครัวน้องเนย มีในพาเปลี่ยนบรรยากาศหม่องกินเนาะมีดเนาะ
จ้า
มาเป็นหม่องใด เขาเอิ้นว่าหยัง หม่องไดโนเสาร์บ่มีด
จ้า
พุ้นน่ะ โตยังไงได้มีดแม่ แต่เก่าแม่แต่น้อยขึ้นได้ได้มีดแม่ แต่น้อย
ฝั่งนั้นก็เป็นอุดรจ้า
สะพานไปปึ๊บเป็นอุดรจ้า สุดกาฬสินธุ์จ้าหม่องนี้ ทางเข้า เป็นไดโนเสาร์สองโตจ้า โอ้ มื้อนี้จะมาเฮ็ดพาเฮ็ดถ้วยฮ้อนจ้า ปกติมานั่งกินเนาะมีด มื้อนี้มาเฮ็ดเอาจักหน่อย แม่มันเตรียมไว้ถ่าแล้ว
ล้างมาแล้วเด้นี่
โอ้ย แต่เก่าบ่มีหม่องนั่งให้แม่ ว่าปัจจุบันนี้พัฒนาเนาะ มีหม่องนั่งให้พร้อม เออ เพิ่นน่ะขึ้นนั่งได้บ่น้องเนย หนัก น่าสิรองรับเพิ่นเนาะแม่เนาะ เพิ่นน่ะถ้วยฮ้อนเนยซื้อมาจ้า เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือบ่มีแม่ ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกจ้า น้องฟางแกะแล้วหนึ่งอันนี้ เนยก็สิแกะ ผู้ใดมาพรีเซนเตอร์คือดีแท้ <laughs> อึ๊บ อันนี้ขึ้นนิดนึงจ้ะ บ่ได้ ไม่เคยกินเทื่อนึงจ้ะ เราคนละอย่างเนาะมีเนาะ มันบ่แม่นก๋วยเตี๋ยว จะเป็นหมาล่าแต่โดนๆ พุ้น
แซ่บบ่ลูก
แม่นแซ่บ เนี่ยอยากลองเฮ็ดคลิปเบิ่งจ้า จั่งใดกะอยากลองชิมนะแม่ รสนี่แม่บ่เคยกินจักเทื่อนะ จั่งซี้แหม เอาเลยสิมาลองจ้า ก็เลยมาถ่ายคลิปลองกินนำกันเลย บุ้ย ผักบุ้งแม่ขึ้นหลายแต่มื้อนี้เราซื้อผักมาเพิ่มจ้า แล้วก็ซื้อหมูเฮามาเพิ่ม
สะดวกสบายเลย
ว่าเพิ่นไปให้มันน่าจะบ่กินจั่งซี้เนาะมีดเนาะ
บ่แล้วเทียบไปแบบ
โอ้
มีอีหยังนั่นนะ
นี่ก็กินมาม่าติแม่
แม่น
ใครอยากก๋วยเตี๋ยวจ้า จะได้ออกมาซื้อต้มเอาเองเลย
แม่น
อันนี้แกะให้ อย่า ก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกถ้วยร้อนจ้า น้องเนยไปซื้ออยู่เซเว่นจ้านี่ เมื่อวานนี่พาฟางไปก็มีแม่
ไปวันแม่จ้าเพิ่น
จ้า ก็เลยตอนกลับก็เลยแวะซื้อเห็นเนาะมีเนาะ เออ กินแท้ว่าซั่นเลยว่า
เป็นไงแน่นี่
ฮะ อย่าเพิ่ง แกะอันนี้ก่อนนี่แม่ มันมีวิธีอ่านในกล่องอยู่แม่นบ่
มันบ่เคยกินเด้
บ่เคยเฮ็ดติ
เห็นแต่น้องเนยซื้อมาเฮ็ด
โห เป็นเส้นมาม่าตัวนี้ก๋วยเตี๋ยว
เส้นมาม่า
เป็นได้แม่แกะเลย
ก๋วยเตี๋ยวเรือ นั่น
นี่ เอ้า อันนี้คือบ่มีอันนั้นน้ำหมู
อุ้ย บ่แม่นน้องฟางเอาออกบ่ลุง โอ้
ของฟางออกอีหลี
เอา สิได้อันนี้ใส่บ่
หึ
สิได้ถุงอันนี้ใส่บ่
ไว้ บ่แม่นมันหลุดบ่ได้บางหนึ่งบ่แม่
นี่เด้
โอ้ย เพิ่นน่ะ โทษน้องฟางเพิ่นน่ะ คุณแม่ น้องฟางสิเครียดอยู่เด้นี่ เอาไว้ก็สิมา แม่แกะนี่ออกแม่ โอ้ย อิหยังโอ้ย
ฮ้อนจ้ะ เอาถ้วยฮ้อนเนาะ
ยังบ่ฮ้อนอยู่
อิหยังอันนี้เนี่ย
อย่าเพิ่งแนวใส่ เดี๋ยวใส่ถุงเอามา เอามาแกะปรุงอันนี้ก่อน
อ๋อ อันว่าถ้วยฮ้อนแม่ก็ย้านอยู่เด้จ้ะ
อันนี้คือบ่ฮ้อนจ้ะนี่ สองถ้วย ผู้ละถ้วยเลยจ้ะ
เออ นี่บ่ตามมุกเลย
เฮ้ย แล้วก็ตกใจว่ามีอิหยังตอด
อันว่าถ้วยฮ้อนเนาะ แม่ก็ตกใจอยู่ดิ เนี่ยมันดาด
แม่เพิ่นบ่เคยกินจ้ะ เนยเคยซื้อมากินเทื่อนึงอยู่ แต่ว่ามันแม่นอันก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำเอ็ด เนยซื้อหมูมาเพิ่มจ้า ว่าจะซื้อลูกชิ้นมาเพิ่มอยู่ บ่มีจ้ะ ร้านที่เนยไป เบิดว่าซั่น พุ่นน่ะถ้วยไผถ้วยมันตัวนี้แม่
ถ้วยนี่จ้าฮ้อนแท้
อืม
<laughs> เออว่าซั่นน้องเนยว่า
ต่อไปก็สิมาเพิ่มแม่จ้าบัดนี้ไผมีเครื่องหยังก็เพิ่มว่านี่เป็นเส้นมาม่าซื้อมาเพิ่งมีดแม่
แม่น
มีรสชาติบ่
อู้มันสิได้ใส่ผักหน่อยๆเดะนี่เนย
เออจะพักให้หน่อย
เพราะว่ามันถ้วยน้อย
นี่คือ <laughs> เฮ็ดหลายแท้ซั่นน่ะ
แม่มักหลายๆมึงว่าสิใส่ได้เบิดบ่เป็นหยังเอาไว้แต่ใส่อันเนาะใหม่
ต่อไปก็สิเอาหมูเด้งที่เราซื้อมาแล้วจะใส่ลงไปเลย25บ่แม่นอีก
จ้ะ
ตักใส่เป็นโว้แกงสิเด้อแม่เป็นแม่ยายตอนใหญ่เลยเป็นหมูเป็นคำเป็นคำ
หึเฮ็ดบ่เฮ็ดล้อเด้เฮ็ดเป็นล้ออยู่บ่
มันสิเฮ็ดเป็นล้อเป็นล้ออยู่
โอ้ยล้อบ่ได้บอกให้แม่บีบแป๊ดๆออกทีแรก
<laughs>
แม่นึกว่าสิเอาใส่นี่คือมาม่าหมูสับนี่เนาะ
ไหว
<laughs>
เนยสาว่าแม่เตรียมช้อนมาเด้อว่าซั่นอิหยังแม่เฮ็ดจั่งใดต่อบัดนี้
แม่บ่ล้อเด้แม่ก็สิเฮ็ดให้มัน
โอ้เฮ็ดเป็น
แม่นเฮ็ดให้
โอเคจั่งใดก็ได้เบิดล่ะแม่
มันกระจายเลยแหม
จ้าโอ้เป็นหมูแผ่นเลยตัวนี้
แม่น
ใส่อีกรสแม่อิด
มันจั่งสินัวเนาะ
ใส่เยอะๆจ้าแซ่บๆบรรยากาศที่ว่าดีแฮงจ้ะเนยถูกใจถูกใจอิหยังนัดกันมาจ้ะมื้อนี้เมื่อวานนี้แดดร้อนทั้งเนาะแม่อิด
แม่น
โอ
ทั้งร้อน้ทั้งอ้าวทั้งตกนั่นล่ะ
ย ตกยามมื้อแลงจ้ะเมื่อวานนี้พุ่นน่ะบรรยากาศที่ว่าดีแฮงจ้ะแม่แต่เก่าให้ขึ้นได้เด้แม่ยินแม่ต่อปัจจุบันจะเฮ็ดใหม่เนาะจะเฮ็ดสูงขึ้นบ่
สามฤดู เดี๋ยวนี้ขึ้นก็ตายเลยแหล้วไดโนเสาร์น้องเนยตัวใหญ่
วาย <laughs>
ขาหักแขนหักหางหักแล้วนั่น
ใส่เพิ่มมันมีแม่นี่มันเป็นอะไรเป็นอะไรกว่าอันนี้แท้
พอแล้ว ผักบ่
บ่หมู
หมูหลายเบิดแล้วลูก
เอานี่แม่มันหน่อยโพดแล้วว่าหมู
ตาดีแท้
นี่ของแม่ล่ะนี่สิพอสมๆกันว่าเรียบร้อย
<laughs> แม่อยากใส่แต่ผักอีกนั่นล่ะแม่ย้านมันบ่สุก
โอ้ สุก
ปกติเราลวกซะก่อนเนาะจั่งใส่เนาะ
แม่พอแล้วแม่พอแล้ว <laughs> เอ้ยต่อไปก็สิมาปรุงกันเลยจ้าอันนี้จะเอามาให้คือถุงหนึ่งว่ามีแม่ถุง
ห้ามไม่ได้ อ๋อนี่บ่ลูกแม่น
แม่เครื่องปรุงของน้ำก๋วยเตี๋ยวเรือจ้าเราปรุงเพิ่มเราซื้อหยังมาเพิ่ม
รสเดียวกันเบิดเลย หอม สลัดเฮ็ดเนาะ
เครื่องเยอะๆสิแล้วแม่แซ่บแม่แม่แม่อีแม่ค่อยๆเบาๆนะ
อืม
<laughs> เครื่องในจอเบาๆมันฟงแต่มันนั่นปิวออกมันฟงว่าซั่นเมื่อเช้านี่ก็ไปอั่นนั่นก็มีแม่เมื่อเช้าเราไปวัด
ไปวัดจ้ะวันศีล
นี่ก็ได้แผลมาจ้าพุ่นน่ะที่ไปเหยียบอีหยังเนาะแม่เนยว่าซุ่มซ่ามเขาเจ้าคนซุ่มซ่ามเป็นคนน่ารักเด้แม่
<laughs>
<laughs> มื้อนี้ก็พาคุณแม่ไปอันนั้นจ้าคุณแม่เด้อบัดทีนี้
มื้อนี้วันแม่จ้ะเขาเรียกคุณแม่มื้อเดียว
จ้า
<laughs>
<laughs> แล้วมื้ออื่นเนี่ยมีแม่อีแม่ติ
อืม
จะไปก็สิมาเติมน้ำจ้าเมียเติมน้ำ
อันนั้นได้เฮ็ดจั่งใดนี่บ่ได้เฮ็ดหยังบ่โอ้ได้เอาออก
เฮ็ดแต่ว่าได้เติมน้ำในนี่อีก
อ๋อน้ำเย็นได้อยู่บ่ลูกนี่
ได้อันนี้ล่ะ
ใส่เลยบ่นี่
ใส่เลยตอนแรกเนี่ยว่าจะเอาน้ำปกติล่ะจ้าแต่ว่ามันอันนั้นแม่
แม่ก็ย้านมันร้อนเนาะ <laughs>
ใส่มันน้ำท่วมนะแม่ให้มันน้ำท่วม
ใส่บ่
พอแล้ว
ใส่บ่ว่าซั่น
ใส่นั่นตัวเนาะ พูดน่ะ แม่บอกน้ำมันมาใส่มีแม่อีกขวดหนึงอ่ะมันจะมาใส่อีกความเด้
เอาก็น้ำเย็น
ใส่ลงไปได้จ้ะน้ำ
ไปให้ไปนาก็สบายจ้ะ
อุ้ยคือหอมตอนนี้มีเอ็ดแม่
บ่ต้องดังไฟ ถอกน้ำใส่ติ ได้การเลย
อุ้ยคือหอมแต่ละแม่ หอมแม่พอแล้วแม่พอแล้ว มัน
ทำยังไงต่อ
ต่อไปก็สิมาแกะนี่จ้ะนี่แกะกันเลยแม่ แกะถุงน้ำร้อนจ้ะนี่
โอ้ยแม่ยังย่านอยู่
หัวยังบ่ร้อนอยู่
แม่ย่านฟดบึบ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 
โอ้ยอย่าวางนะแม่วางมันปาดเด้อ
ตาอันนั้นบ่
พยายามใส่มือเออมันเป็นถุง
นี่จ้ะมันฮ้อนอยู่ถุงนี่
มันคือดึงได้ มันคือดึงอันนี้ซื้อก็ได้ล่ะ คือได้ก่อนแม่
แขวบ่ดีเนาะแม่บ่กล้าจับเลย
บ่แม่นะคือได้ก่อนแม่อันนี้ไหม
แขวแม่บ่ดีเนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยแต่ละแม่ถุงน้ำร้อนเลย
อ๋อ ฮ้อนแท้บ่เนาะอันนี้
แม่นอันตรายเด้นี่
ร้อนๆเลยค่ะ
นี่ต่อไปก็เติมน้ำเลยจ้ะบัดนี้แม่ เติมน้ำใส่ถุงน้ำร้อน ได้อ่านมาข้างกล่องจ้ะ
ฟุดได้จ้ะใส่หลายบ่ลูก
หืมนี่มันมีล็อกของมันอยู่นี่
อ๋อ
พอดี
มันเพิ่มอีกคือว่าน้ำเย็นเขาได้นี่
เร็วแม่อีแม่เร็วมันจะได้พองมันสิฮ้อนเด้ แม่พอแล้ว
แม่ก็ตื่นเบิดโอ้นี่บ่ห้อยมัน
พอแล้วพอแล้ว แม่อีแม่ใส่เลยแม่อีแม่ถ้วยตั้งไว้เลย นี่ รอยมันฟดบ่แม่อีเดี๋ยวไว้เพิ่งอันนี้รอยมันฟดๆนิดหน่อยก่อน
จึ๊บ สิบ่ใส่หล่นบ่ลูก
คนสิว่ามันจะเป็นจั่งใดดอกแม่คนเจ้าบ่สิบ่รู้จักนะ บางทีมันใส่น้ำหลายโพดได้แม่
บ่หลายหรอกเอาใส่เลย
กำลังชูๆจ้าใส่เลยแม่ใส่เลย
มันสิฮ้อน น่ะเห็นบ่นี่มันฮ้อนอัดไปเลยเนาะ
ท่วมน้ำจักหน่อยนะมีแม่ยันบ่ท่วมหมูเฮา
เฮ้ยมันสิหล่นแล้วเด้ลูก
ท่วมน้ำอันนี้แม่ยันบ่ท่วมหมูเฮา
อ๋อ
ยันหมูเฮาบ่สุกจ้า
สุกเดี๋ยวมันก็อายขึ้นเบิดนี่
แม่เครื่องปรุงแม่คือบ่ผสมนะ
มันสิไปใส่จานอยู่ในนี่แหละน่ะ
จ้านี่ กำลังเดือดๆจ้าปิดฝาเลยแน่นี่ โอ้ยมันปิดฝาก็ได้ใจไว้จักหน่อยควันกำลังขึ้น
อย่าว่าให้มันเดือดเลยมันจั่งสิหอม
อันนี้มีคือสาก่อนนั่นว่ามันมีแม่
แม่เฮ็ดก่อนเนาะ เอาทางไหนนี่
เอาห้างเราถึงแล้วแม่ โอ้ปิดฝาเลยจ้านี่ควันขึ้นนี่ มีหูระบายเรียบร้อยอันนี้ได้มีด
ฮ้อนเลย
อันคือนิ่งๆอยู่เนาะอันนี้อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งอันคือนิ่งๆอยู่สละแม่
เด
โอ้
้
มันช้า
เฮาอัดซ่า
โอ้น่ะบบบบบบแล้วจ้า
ทันใจเลยจ้ะ
ต่อไปก็ทิ้งไว้จักนาทีก่อนแม่15 นาทีบ่ขังกล่องมัน
ปาดโดนปานนั้นบ่ลุง
ฮอดบ่
ตาแม่บ่เห็นหุ่ง
มันจะมีทางของมันอยู่เด้แป๊บนึงเลยขออ่านแม่เอานี่ขึ้นนะแม่จับอันขึ้นนะ
อ่านเอา
จับอันนี้ขึ้นนะเจียวไปลงนี่เออ
โอ้ถ้วยฮ้อนอีหลีจ้า
ระวังเด้อแม่ระวังเด้อ โอ้แต่นี่ยังฮ้อนอยู่นี่
<laughs> โอ้ยผัก
จักนาทีก่อนแม่
อ่านเอาดิล่ะแม่บ่เห็น
อือฮึอืม ปิดฝาถ้วยลงขยะเรียบร้อยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ห่วย โอ้ยเดี๋ยวมีแม่ใช้เวลา5 ถึง 7 นาทีมีแม่ ถ้าน้ำเย็น8 ถึง 10 นาทีแม่ เส้นนุ่มพอดีว่าซั่น แม่เท่า10 นาทีแม่ แต่ว่าเฮาเอาหมูใส่เพิ่มก็สิประมาณ12 13ก็สิว่าไปเนาะมีเนาะ ต่อไปก็รอให้มันสุกๆเลยจ้าสามารถรีวิวตอนกินก็ได้จ้าพุ่นน่ะควนกำลังขึ้น
บรรยากาศเฮาบัดที่นี่
มันโดนได้มีนแม่
ย่างอ้อมเบิ่งบรรยากาศมันก็มา
มื้อนี้คนก็จะกันสิมาหาป่าจ้าบ่ได้ย่างไปเลยเจ็บขาจ้าเจ็บเท้าจักหน่อย พุ่นน่ะข้างหน้ามันขึ้นเนาะแม่ฝนตกเนาะน้ำมันยังไหลอยู่น้ำมื้อใดลดๆช่วงใดก็แม่ช่วงเดือนเมษาหั่นบ่ หน้าร้อนไหมน้ำมันลด
ปีใหม่แล้วรอปีใหม่เขาจะปล่อยน้ำแล้ว
รถเขาเจ้ามาหาป่าจ้ะนี่
เดือนตุลาเดือนกันยา20กันยาก็ปล่อยน้ำก็เริ่มลด
อืม
ช่วงนี้มันจะกักน้ำไว้จ้า
พุ่นน่ะต่อไปก็รอให้มันสุกก็ไปกินกันเลยจ้าพุ่นน่ะกำลังชูๆเลย
เตรียม
ควันไฟเฮา
จะได้เพิ่มผัก
<laughs> อันนี้คือจะกินจ้าแล้วว่าสิซื้อมาลองชิมเบิ่งรสนี้บ่เคยกินนะแม่ก๋วยเตี๋ยวเลือดแม่แม่ ไว้เพิ่มผักจังใด นี่ข้าวหลามบ่มีดแม่
แมน
ข้าวหลามกับขนมก็เอิ้นน่ะขนมไทยบ่
ลิ้นเตา
โอลิ้นเตาจ้า
ไม่ขาดอะไรนี่ก็ขนม
<laughs> จ้าไปกับสิร้อยมันสุกก็จ้าก็สิมากินกันเลยเนาะมีดเนาะ อุ้ยหอมหอมจ้าบอกไว้ก่อนจ้าเมนูเด็ดอีหลี
รสก๋วยเตี๋ยวเรือถ้วยร้อนก๋วยเตี๋ยว
สวัสดีจ้าต่อไปก็สิมากินกันเลย
สวัสดีจ้า มึงแม่เปิดโชว์ก่อนสุกไปเนาะ
ของเลยของมีจ้าโอ้ อันนี้สุกแล้วจ้า
เวลาให้ไง
เรียบร้อย
เห็นอยู่เลย หอมหอมจ้า
เขาใส่ซอนเขาเหรอมัน
แม่มันยังแข็ง ส่วนทั้งเจ้ามันอ่อนทิ้งไปก่อน
บู๊เป็นหมูแผ่นตัวนี้มีแม่
เนาะ ลุงสิก็แค่เป็นก้อนเป็นก้อนก็ดี <laughs> เขาบ่ได้ตีคืออยู่ถ้วยเนาะลุงเนาะ
จ้า เขาบ่ได้แต่มันมีแต่ว่าสุกเลยเนาะ
อืม
ไม่ได้ชิมบางน้ำ
บ่เป็นหยังเลยเขาก็เอาซ่อนสดกินเอาสิ
มื้อนี้สิบ่ได้กินโดนมันได้จ้าว่าต้องเฮ็ดโดนแล้วเนาะมีเนาะบางเที่ยงได้เฮ็ดโดนแล้วมันลงบ่ได้แม่แม่
เนาะ อยากเฮ็ดหลายๆนาทีอยากเฮ็ดจัก15
โดนแห้งก็ลงบ่ได้
16จังซี่ ตัดลงยาก
โอ้ ของเลยบ่มักเผ็ดปานใดเนาะมีเนาะ
เฮ็ดบ่ลง
แม่นออกเผ็ดๆจังหน่อย เขาต้องใส่น้ำเพิ่ม
ป๊าดหมูแม่แผ่น ต้องได้อันนี้ ก็
ของหนูเป็นแผ่นพอดีจ้ะของเนย ชิมกันเลยได้มีแม่
นุ่มๆเนาะลูกเอาเสียบจังซี่
ที่ไหนคือน้ำมันแซ่บจ้ะเป็นอันเลยมันมีแม่ เป็นอันเลยก๋วยเตี๋ยวเรือเลย
โอ้โชว์เลยจ้ะ
ออกรสชาติจัดจ้านจักหน่อยจ้ะ
อืม แซ่บ <laughs> หอม
แซ่บอีหลีแม่หอมเนาะ
หอมเครื่องพะโล้
โอ้บ่เคยกินก๋วยเตี๋ยวเรือมีแม่
กินพะโล้เนาะ
แม่น ตอนรสชาติที่ว่าจัดจ้านเนาะดีเนาะมีเนาะ
แม่นแม่นเผ็ดเผ็ดเลยจ้ะผู้ใดมักเผ็ด
อืม
มักแต่ว่าหมูสุกนุ่มๆเป็นหมูนุ่ม
อืม ว่าจะก็ใส่ลูกชิ้นก็ได้จ้ะนี่จั่งบ่ได้อันนั้นแม่มี จั่งบ่ได้แบบ
แทนลูกชิ้นเลยนะ
แม่นจั่งบ่ได้เอาหมูมาแบบเป็นแผ่นเป็นหยังว่าสิมันยังแบบดัดแปลงได้จ้ะให้มักเป็นก้อนก็เฮ็ดเป็นก้อน
แม่น
ในนี่ ตอนแรกว่าสิเป็นก้อนแล้วอีแม่เพิ่นนั่น
บ่อันเป็นก้อนนั้นกัด ตัดก้นแล้วก็บีบแป๊ดแป๊ดเลยได้เลยลูกแม่บ่รู้
อืมอืมคนนี้เลยอะ
<laughs> นึกว่า หือให้เพิ่นลิ้นดอก
ตกแป๊กใส่เลยล่ะ
ปิดคลิปก่อนเนาะจ้ะ <laughs> อืม
มีน้ำบ่ล่ะแม่
มันเตรียมมาพร้อมไหม
ว่านี่คือว่ามันสิเป็นเส้นอะแม่อีแม่เส้นแบบเส้นก๋วยเตี๋ยวอะนะตอนแรก บ่คิดว่าจะเป็นมาม่าเนาะ
อ๋อก็รสมาม่าเลยลุง มันเป็นรสมาม่าเนาะ
โอ้ ว่าเส้นก๋วยเตี๋ยว มีแต่อันนี้จ้ะนี่ เบิดร้านพอดีเนาะมีเนาะเบิดเซเว่นพอดีว่าขายดีแรง
อืม
พู้นน่ะซดน้ำ
มันสะดวกคนไปป่าเนาะ ที่คิดอยากบ่ได้ดังไฟเนี่ยหน้านี้มันเป็นหน้าฝน
โอ้หลายเนาะมีเนาะรวมเบิดเนาะ อืม
จับถ้วยเลยได้ไหม ซดน้ำ
ได้กินส่วนมากแต่เก่าก็บ่ได้เพิ่มอันนี้เนาะแม่เพิ่มเครื่องเราเนาะวันนี้เพิ่มมาเพิ่มจักหน่อยก็แซ่บจ้ะ
แม่น แซ่บอยู่ รสชาติมันก็ คือเราเฮ็ดต้มพะโล้เนาะเนยเนาะ
อืม อืม
หวานๆน้ำตาล
มีรสชาติขึ้นหลายจ้ะแซ่บขึ้นหลาย
ที่เด็ดเพิ่มหมู
เอ้าตอนแรกคือเผ็ดเผ็ดมันคือหวานเนาะบัดนี้
แซ่บอยู่ลูกพอดี
แซ่บเนาะ รวมจ้ะนี่ถือว่าแบบเนยมักถูกใจเนยพอดีจ้ะบ่ได้กินโดนแล้วแม่ยินแม่ ให้กินแต่มากินหมาล่ากินแล้วแบบ หน้าแดงหน้าพองแม่เพราะมันเผ็ดเนาะ
ที่อยากกันเฮ็ดอยู่เรือนนี่ลวกผักใส่อีกเนาะเนยเนาะ
อืม
มันได้ผักเยอะๆเฮ็ดนี่ก็มีนี่
โอ้ยอันนี้ก็พอแล้วนี่แม่โอ้ยจะมีผักแถวความตัวนี้แม่โอ้อีหลี ผักก็เจ้าได้นั่นเนาะ
อืม
มันผักเข้าได้ ผักในซองจ้ะในเครื่องปรุง อืม
อันนี้ผักบุ้งเราผักกระจอนตอนน้อยๆ
แซ่บ อืม เรื่องก็มีผักมาให้จ้ะเราใส่เครื่องเราเพิ่มเนาะ เรามักหยังเราก็เพิ่มจ้ะลูกชิ้นหยังจั่งซี้นำอีก
อืม
เพราะว่าเรากินจั่งซี้มันแทนลูกชิ้นจ้ะมันนัวกว่าลูกชิ้น แบบ ใช้กลมกินเอาไหมห้องไหม
ซ้ำกินอยู่ร้านโรตีเนี่ย
เขาได้กลมกินเอาป่ะแม่ เดี๋ยวอย่างเดียวจะได้กลมกิน
อืม ไม่ตั้งกล่องมาถือมัน
โอ้มันต่างทำนี่เลย ทำไมคำถ่ายเขามีแม่โชค
กินเบิดเงินตัวกินแข่งกัน
เอาแม่มีแม่เบิ้งนะมันเสียนะไหมมัน15
บ่
นาทีเด้
ใกล้จะเบิดแล้วจ้า
มันไม่ยายมันโดนบัวยามันล่มบ่ได้จ้านี่กับตัดบ่ได้
คุณยังอีกครึ่งหนึ่งพุ่นนะ
พื้นที่มันเต็มแม่มีอย่างเดียว ลบบางรายนึง อ้ายจับ สดน้ำโกโก้
เผ็ดนะสิวานจะบ่เผ็ดเนาะ เผ็ดอยู่แต่ว่าก็พอดีล่ะจ้าบ่เป็นถึงคักพอดี
จ้าให้มาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจทางช่องครัวเนยจ้าคลิปนี้ก็มักกดไลค์ กดใจกดแชร์จ้าคลิปหน้าจ้าไว้จะบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
ไปแม่มาหยิบ แม่ตาไปไหนปะ
นี่หมูปอง ได้